เป็นยังไงบ้างครับ มันมามาช้อปปิ้งที่ตลาดรัสเซียนี่ซื้ออะไรไปบ้างหรือยังครับ
ก็ซื้อเสื้อผ้าซื้อถุงเท้าซื้อรองเท้าแล้วครับ
ครับ อากาศวันนี้เป็นไงครับ ชอบไหมครับ
อากาศหนาวดีมากๆเลย
ครับ
อากาศชอบมากครับ
นี่ยังจะต้องซื้ออีกหรือเปล่าครับ
ก็กำลังเดินจะไปซื้ออีก
ได้อะไรให้ตัวเองหรือยัง
วันนี้ก็ได้ของล็อกเก็ตของตัวเองไปสองหมื่นเจ็ดพัน
โอ้โห
เรียบร้อยไปแล้วครับ
ครับเนี่ยแหละครับ ขอให้สนุกสนานกับการช้อปปิ้งนะครับ เป็นไงครับได้อะไรไปแล้วบ้างครับมาช้อปปิ้งครั้งนี้
ก็กำลังจะดูรองเท้าค่ะ และเมื่อกี้น้องเขาได้เข็มขัดไปแล้วค่ะหนึ่งเส้น
อันนี้ซื้ออะไรครับ กระเป๋า
กับไม่รองเท้า
หมวกน่ารักมากเลยนะครับหมีแพนด้าครับ และตั้งใจซื้ออะไรไปฝากทีมงานไหมครับ
อ๋อ ก็อาจจะมีนิดๆหน่อยๆค่ะเซอร์ไพรส์นิดนึงค่ะ
ครับผมยังไงขอให้สนุกกับการช้อปปิ้งนะครับครับ
เป็นไงบ้างครับช้อปปิ้งได้อะไร
ช้อปปิ้งสุดยอดฮะกระเป๋า
เอาออกไปอีกแล้ว
จากหกร้อยหยวนเหลืออยู่สาม สามสิบห้าหยวน
เป็นไงบ้างครับ
สุดยอดเลย
มาช้อปปิ้งนี่วันนี้หมดไปเท่าไหร่แล้วฮะ
วันนี้หมดไปยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับประมาณ สองสามร้อยเองฮะ
อ๋อแค่สองสามร้อยวันนี้ตั้งใจกะว่าจะใช้เงินประมาณเท่าไหร่ดีฮะ
ตีไว้ประมาณห้าห้าร้อยห้าร้อยหยวน
ตีประมาณสักห้าร้อยหยวน
เพราะเมื่อวานซื้อหยกมาแล้ว
อ๋อวันนี้ประทับใจไหมครับที่มา
ประทับใจครับเพราะว่าเป็นเป็นการทริปที่ยิ่งใหญ่ในของปักกิ่งนะเพราะว่าเป็นหิมะฤดูแรกของปีนี้ด้วยนะครับซึ่งเราไม่เคยคิดว่าจะได้ทริปของเที่ยวชุดที่สามของกิฟฟารินจะได้มีหิมะอย่างนี้ด้วยนะครับ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ของกลุ่มกิฟฟารินของเราจริงๆ
โอเค
ครับ
สวัสดีครับทำอะไรอยู่
สวัสดีค่ะก็กำลังซื้อรองเท้าอยู่ค่ะกำลังต่อราคากันอยู่ว่าจะไม่เอาแล้วนะคะ
ไหนคู่ไหนครับคู่ไหน
ค่ะคู่ไหนคะนี่ค่ะ
Beautiful สวยจริงๆ
ต่อเหลือเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
จะต่อเหลือเท่าไหร่ครับ
สักประมาณหกร้อยห้าสิบนะคะ
นี่ได้อะไรไปบ้างนะฮะ
ได้นี่นะครับเต็มเลยครับ นี่อีกครับ
ยังได้อีก
ยังได้อีกครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างมาช้อปปิ้งดูอะไรไปบ้างครับ
เยอะเลยค่ะวันนี้โดยเฉพาะหิมะมาที่ปักกิ่งเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เลยต้องบอกอย่างนั้นนะคะหิมะสวยมากๆค่ะ
ค่ะแล้วครั้งแรกไหมที่มาเที่ยวเมืองจีน
เออเคยมาเซินเจิ้นค่ะเซินเจิ้นแต่ไม่ได้เจอหิมะอย่างนี้อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่ได้มีโอกาสมาที่จีนแล้วก็มาที่ปักกิ่งนะคะซึ่งบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆสวยมากๆนะคะอาหารที่พัก perfect นะคะค่ะสนุกค่ะ
ใหม่นี่ก็ใหม่
ใหม่เลย
ใหม่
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 ใหม่ก่อนจะมา
แก๊งแก๊งแก๊งนี้นี่ไปช็อปอะไรกันมาครับ
รองเท้า
ได้รองเท้าได้อะไรมาบ้างครับวันนี้ครับ
ได้รองเ
ได้รองเท้า ได้รองเท้าอย่างเดียว
ชอบรองเท้ารู้ไหม
ทำไมครับ
ย่ามีมะ
ยามเปียก
เปียก
เท้าหนาว มันจำเป็น
เอ๊ะถืออะไรมาเยอะแยะฮะคนนั้นฮะ
เรือรองเท้า
เก่ายังไม่ทิ้งอีกเลยฮะ
จะทิ้งก็เสียดาย